สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของจู้ด เบลลิงแฮมมาฝากกันครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ข่าวการโยกย้ายทีมของดาวรุ่งวัย 17 ปีรายหนึ่ง กลายเป็นข่าวที่โลกฟุตบอลต่างให้ความสนใจ นั่นคือข่าวการย้ายไปร่วมทีมโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์โดยค่าตัวกว่า 25 ล้านปอนด์ของจู้ด เบลลิงแฮม ดาวรุ่งพุ่งแรงของเบอร์มิงแฮมซิตี้ จนทำให้สื่อของโลกฟุตบอลทุกสำนักต้องตีข่าวของเขา และเหตุใดดาวรุ่งรายนี้จึงเป็นที่สนใจของยอดทีม ทั้งๆที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพเลยด้วยซ้ำ และเหตุใดทีมเสือเหลืองจึงยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดาวรุ่งคนนี้ วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเขากันครับ จู้ด เบลลิงแฮม เกิดเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2003 ในย่านเวสต์มิดแลนด์ ประเทศอังกฤษ จูดเป็นลูกชายคนโตของมาร์ค เบลลิงแฮม นายตำรวจในเขตเวสต์มิดแลนด์ และมีดีกรีเป็นดาวซัลโวของลีกสมัครเล่น ที่มีการบันทึกว่ายิงได้ถึง 700 ประตู ขณะที่น้องชายของเขาอย่างโจบี้ เป็นหนึ่งในสมาชิกของอะคาเดมี่เบอร์มิงแฮมซิตี้เช่นเดียวกัน เจ้าหนูจูดเริ่มต้นเล่นฟุตบอลในอะคาเดมี่ของเบอร์มิงแฮมซิตี้ตั้งแต่อายุเพียง 7 ขวบ โดยฝีเท้าที่โดดเด่นเกินวัยทำให้เขาก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุด U18 ตอนอายุเพียง 14 ปี และลงประเดิมสนามให้กับทีม U23 ในปี 2018 โดยวัยเพียง 15 ปีเท่านั้น ทำให้เมื่อต้นฤดูกาล 2019 ถึง 2020 เขาจะถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ โดยการร่วมทีมไปปรีซีซั่นที่โปรตุเกส ก่อนจะได้รับเสื้อแข่งหมายเลข 22 ลงเล่นให้กับทีมลูกโลกในฤดูกาลปัจจุบัน และเขาก็เริ่มเขียนประวัติศาสตร์ของตัวเองตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา 6 สิงหาคมปี 2019 จูดสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับสโมสร โดยวัยเพียง 16 ปีกับ 38 วัน ทำลายสถิติเดิมของเทรเวอร์ ฟรานซิส ที่เคยลงสนามด้วยวัย 16 ปีกับ 139 วัน ในปี 1970 ในเกมที่เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในศึก EPL คัพที่พบกับพอร์ตมัธ ก่อนที่เมื่อ 31 สิงหาคมในปีเดียวกัน เขาจะได้ลงเล่นในถิ่นเซนต์แอนดรูเป็นครั้งแรกในฐานะตัวสำรอง และเป็นผู้ยิงประตูชัย ให้ทีมเฉือนเอาชนะสโต๊กซิตี้ไปได้ 2-1 พร้อมสร้างสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูให้กับเบอร์มิงแฮมโดยวัย 16 ปีกับ 63 วัน จากนั้นเขาก็มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ของเบอร์มิงแฮมแบบต่อเนื่อง เจ้าตัวลงสนามในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 25 นัด เป็นตัวจริง 18 นัด ตัวสำรอง 7 นัด ทำไปได้ 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ จนทำให้เขาคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพมาครองในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แถมยังเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่คว้ารางวัลนี้ และด้วยฟอร์มที่โดดเด่นเกินวัย จึงทำให้เขาตกเป็นที่สนใจของยอดทีมทั้งลิเวอร์พูล บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก และโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ รวมถึงเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มเงินกว่า 20 ล้านปอนด์ให้กับทีมลูกโลกพิจารณา แต่ก็ถูกปฏิเสธไปในที่สุด ก่อนที่จะเป็นทีมเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์จะอาศัยความได้เปรียบที่ตลาดนักเตะเปิดก่อนพรีเมียร์ลีกยื่นข้อเสนอ 25 ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของเจ้าหนูจูด และทางสโมสรรวมถึงคุณพ่อของเขาก็เห็นพ้องต้องกันว่าควรให้เขาออกไปพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจปล่อยดาวรุ่งคนนี้ออกไป ก็คือการที่ดอร์ทมุนด์ให้ความสัมพันธ์กับนักเตะดาวรุ่ง และเห็นพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมของคริสเตียน พูลิซิชรวมถึงเจดอน ซานโชที่โด่งดังเป็นพลุแตกในถิ่นซิกแนลอีดูนาพาร์ค นั่นทำให้เจ้าหนูจู้ด เบลลิงแฮมกลายเป็นแข้งวัย 17 ปีที่มีค่าตัวแพงที่สุดของลีกเยอรมัน และได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นถึง 400 เท่า จากที่เคยรับกับเบอร์มิงแฮม 145 ปอนด์หรือ 5,500 บาทต่อสัปดาห์ เพิ่มขึ้นเป็น 60,000 ปอนด์หรือ 2,200,000 บาทต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ส่วนสไตล์การเล่นของเขานั้น เขาเป็นนักเตะประเภทห้องเครื่องแบบสไตล์ box to box ที่พร้อมจะวิ่งแบบไม่มีหมด และยังสามารถเล่นได้หมดในแผงมิดฟิลด์ เช่นเดียวกับตอนที่เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน นอกจากนี้เขายังมีทักษะที่ยอดเยี่ยม ยิงไกลได้ดี และสกัดบอลได้อย่างแม่นยำ และจากการย้ายไปเล่นในเยอรมันครั้งนี้ทำให้เบอร์มิงแฮมซิตี้ประกาศ retire เสื้อหมายเลข 22 ของเจ้าหนูจูด เพื่อเป็นการระลึกถึงดาวรุ่ง ผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะคนอื่นๆ และคงจะหานักเตะพรสวรรค์สูงแบบนี้ได้ยาก ทำให้เขาได้รับการคาดหมายจากคนในวงการฟุตบอลว่า จะก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดนักเตะได้ในอนาคต คงต้องมาคอยติดตามกันครับว่า เขาจะสามารถยกระดับฝีเท้าของตัวเอง แบบเดียวกับรุ่นพี่อย่างซานโชได้หรือไม่ ซึ่งถ้าหากเขาทำได้ ก็จะเป็นผลดีของทั้งสโมสร และทีมชาติอังกฤษอย่างแน่นอน